สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดนายธีครับ ก็คลิปนี้เรียกว่าจะมาพรีวิววิเคราะห์ก่อนเกมนะครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับในค่ำคืน Boxing Day นั่นเองนะครับ ก็หยิบคู่แรกมาฝากกันก่อนครับ 19:30 น.ครับ เบียดแย่งตำแหน่งกันอย่างแน่นอนครับคู่นี้เลสเตอร์ซิตี้ พบกับทางด้านของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอันดับ 2 เจออันดับ 3 นะครับคลิปนี้เราจะยังไม่พูดถึงเรื่องราคานะครับ เนื่องจากผมอัดคลิปก็เรียกว่าเป็นช่วงเช้าของวันศุกร์นั่นเองนะครับ ราคามันอาจจะมีการปรับการขยับนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูในเรื่องของสถิติต่างๆนะครับ ฝากนิดนึงครับสมาชิกครับ ใครที่สนใจอยากจะเชียร์บอลให้มันกว่าเดิม สนุกตื่นเต้นมากกว่าเดิมนะครับ แอดไลน์ด้านขวาตอนนี้ได้เลยนะครับ รวมถึงสมัครสมาชิก VIP ครับ ก็แอดไลน์ด้านล่างนะครับ มาไปพูดถึง ทั้ง2ทีมกันดีกว่าครับ เริ่มจาก ตารางคะแนนณเวลานี้กันก่อนครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ2นะครับ แข่งขันไปแล้ว 14 นัดนะครับ ชนะไป 9 แพ้ 5 ครับ ไม่มีเสมอนะครับ มีอยู่ 27 คะแนนนะครับ ส่วนทางด้านของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ทีมผู้มาเยือนในวันนี้นะครับ พวกเขาแข่งไป 13 นัดนะครับ ชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ไป 3 นะครับ มีอยู่ 26 คะแนนนะครับ พูดง่ายๆคือ 2 ทีมนี้หากใครชนะนะครับ จะขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงทันที นะครับ หากมีผลแพ้ชนะณตอนนี้การันตีรองจ่าฝูงนะครับ ไปดูในส่วนของ Head to Head ครับสถิติในการเจอกันสักนิดหนึ่งครับ 2 ทีมนี้ครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่า 5 เกมหลังสุดที่ผ่านมาครับ แมนยูเอาชนะไป 4 แล้วก็เสมอ 1 นะครับ ก็ถ้าเรามองภาพรวมพูดกันง่ายๆก็คือช่วงหลัง เรียกว่าค่อนข้างที่จะแพ้ทางแมนยูอยู่พอสมควรนะครับ ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจครับสถิตินี้นะครับในช่วงหลังที่ผ่านมานะครับ ส่วนฟอร์มล่าสุดไปเริ่มจากฝั่งเจ้าถิ่นกันก่อนนะครับ โดยที่ผลงาน 5 เกมหลังสุดของเขาครับ ชนะ ไป 3 แพ้ไป 2 นะครับ ทีมที่ชนะในส่วนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด นะครับ ชนะไบรตัน แล้วก็บุกชนะสเปอร์ในนัดล่าสุดที่ผ่านมานี่เองนะครับ คือถ้าเรามองภาพรวมกันตรงเนี้ย ก็ถือว่ากระท่อนกระแท่นนะครับ ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าที่ควร นะ แล้วเกมในบ้านของเลสเตอร์ถามว่าเป็นทีมที่ไว้ใจได้ไหม เชื่อใจได้หรือเปล่านะครับ 5 เกมหลังสุดที่ผ่านมาชนะไป 2 แพ้ไป 3 นะครับ มาดูทีมที่ชนะกันก่อนนะครับ ชนะในส่วนของไบรตัน 3-0 ชนะวูฟ 1-0 นะครับ แล้วก็ทีมที่แพ้ในส่วนของวิลล่านะครับฟูลแลมเอเวอร์ตันนะครับ สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือฤดูกาลเนี้ยพวกเขายังไม่เจอทีม ระดับ top six เลยนะครับในลีกนะ ถ้าวัด กันเฉพาะเกมในบ้านของเลสเตอร์ซิตี้เพราะฉะนั้นนัดนี้น่าจะเป็นบทพิสูจน์อย่างดีนั่นเองนะครับ ส่วนแมนยูครับเล่นนัดกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับในศึกฟุตบอลคาราบาวครับบุกไปชนะเอเวอร์ตัน 2-0 นะครับก็เรียกว่ายิงได้ช่วงท้ายเกมนะครับ จากทางด้านของแอดิสันคาวานี่แล้วก็อองโตนี่มักซิยาวนะครับ ซึ่งลูกยิงของคาวานี่ต้องบอกว่าสวยจริง นะลั่นไกลปุ๊บก็คือโป้งเดียวหายเลยครับ อ่ะมามองในเรื่องของภาพรวมในลีกกันบ้างครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากเรามองภาพรวมกันตรงนี้ คือต้องยอมรับว่าช่วงหลังของเขาค่อนข้างที่จะดูดีขึ้นนะครับ เพราะว่า 7 เกมหลังสุดยังไม่แพ้ใครเลยนะครับค่อนข้างที่จะสวนทางกับอาร์เซนอลนะ ขอพูดถึงอาร์เซนอลนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า ตอนนี้วิกฤตจริงๆนะครับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมที่เคยเล่นได้อย่างสวยงามได้แชมป์แบบไร้พ่ายนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าเข้าขั้นวิกฤตนะครับนี่ครับนักฟุตบอลถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องธุรกิจเข้ามาเยอะนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะมองภาพรวมของแมนยูครับ7เกมล่าสุดนะครับชนะไป6เสมอ1นะครับ เจาะลึกในส่วนของเกมไปเยือนกันสักนิดนึงครับเอาสัก5เกมหลังสุดแล้วกันนะครับ เกมไปเยือนในช่วงหลังเราจะสังเกตเห็นนะว่าโอ้โหโหดกว่าเกมในบ้านชัดเจนแล้วก็ชัดเจนมากๆนะครับเพราะว่า ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยนะครับเกมไปเยือน 100% ชนะทุกนัดนะครับ ชนะในส่วนของไบรตันนิวคาสเซิลเอเวอร์ตันเซาท์แฮมป์ตันเวสต์แฮมแล้วก็เชฟฟิลด์นะครับคือถ้าเรามองภาพรวมกันตรงนี้นะครับทีมที่เจอก็ถือว่ายังไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งอะไรมากมายยังไม่ใช่ทีมที่อยู่ในระดับ top six นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเกมในนัดนี้น่าจะเป็นบทพิสูจน์กันอย่างดีนะครับ วิเคราะห์ก่อนเกมครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับในบ้านก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังไม่คงเส้นคงวานะครับทีมที่พวกเขาชนะได้ก็ถือว่าไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งอะไรมากมายนะครับ แนวรุกวันนี้จะนำโดยทางด้านของเจมี่วาร์ดี้นะครับฮาวิบานนะครับรวมถึงทางด้านของเจมส์แมดิสันนะครับ ส่วนทีมผู้มาเยือนวันนี้อย่างทางของแมนยูครับเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนได้ดีกว่าเกมในบ้านของตัวเองซะอีกนะครับ แนวรุกของทีมเยือนจะนำโดยทางด้านของมาคาเลฟฟอร์ดนะครับอองโตนี่มักซิยาวนะครับรวมถึงบูโน่เฟร์นันด์นะครับ ก็ถ้าเรามองในเรื่องของภาพรวมแล้วนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าใกล้เคียงสูสีกันมากนะครับมุมเสมอมีไหมก็ถือว่ามีนะครับแต่เชื่อว่าถ้าเสมอกันจะเสมอกันแบบมีสกอร์ประมาณว่า 1-1 นะครับ แต่ถามถึงว่าแนวโน้มอะ ฟอร์มณเวลานี้ชั่วโมงนี้ไว้ใจใครได้มากกว่ากันนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้จะเป็นของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคิดว่าน่าจะบุกชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้นะครับสกอร์ที่คาดก็น่าจะประมาณอยู่สักประมาณ 1-2 นะครับหรือ 1-3 อะไรประมาณนี้นะครับแมนยูน่าจะเสียทุกลูกนะครับแต่เกมรุกแมนยูก็ถือว่าเป็นทีมที่เล่นได้อย่างดุดันนะครับช่วงหลังตัวนักเตะเองก็เริ่มที่จะเข้าแผน เข้าใจในเรื่องของแท็กติกของโอเลกุนนาร์โซชามากขึ้นนะครับทำให้ผลงานภาพรวมที่ออกมามันก็เลยดูดีนั่นเองนะครับ อ่ะก็สรุปคู่นี้คิดว่าแมนยูน่าจะ ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับและที่สำคัญก็คือมีสิทธิ์ที่จะลุ้นบุกเก็บ3คะแนนได้เลยนะครับ มีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับกับฟุตบอลคู่นี้เม้นลงคุยกันใต้คลิปนะครับคุณมีทีมไหนเชียร์ไว้ในใจนะครับเม้นลงบอกเพื่อนๆนะครับอย่าลืมนะครับสมาชิกครับสนุกตื่นเต้นเพิ่มเติมแอดไลน์ด้านขวาสนใจสมัคร VIP แอดไลน์ด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้หยิบมาฝากก่อนหนึ่งคู่ครับขอให้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ